สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนระดับ สามสี่ เนี่ยค่ะ เราจะกินจะนอนกันยังไงดี เพราะว่าถ้าหากว่าคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนระยะเริ่มต้นเนี่ยค่ะ มันอาจจะอาการไม่ได้รุนแรงอะไร ก็สามารถที่จะรับประทานอาหารทั่วๆไปได้ อาจจะหลีกเลี่ยงเฉพาะบางอย่างที่เป็น หลักๆนะคะ ก็คืออย่างเช่นในส่วนของอาหารที่มีรสเปรี้ยว อาหารมัน อาหารหวานจัด อาหารหมักดอง งดชากาแฟ อันนั้นก็เป็นทั่วๆไป แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นเยอะแล้วปัญหาก็คือว่าทานอะไรไม่ได้เลย ทานไม่ลง หรือบางครั้งนะคะ ก็คือจะทานแต่ปรากฏว่าก็ติดอยู่ที่คอหอยนี่ หรือบางคนก็คือมาติดอยู่ที่ลิ้นปี่ตรงนี้ เนื่องจากว่าลมมันตีขึ้นมา ดังนั้นนะคะ การที่เราจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถกลับมาสู่สภาวะปกติได้ ก็คงจะต้องใช้กำลังกายกำลังใจมากพอสมควรในการที่จะมาดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อไม่ให้มันพัฒนาไปรุนแรงมากขึ้น บางคนจะพบนะคะว่าช่วงที่เป็นเยอะๆ คือเรียกว่ากำเริบเนี่ยค่ะ มันเป็นขนาดที่ว่าหายใจไม่ได้ต้องไปโรงพยาบาลเลย พอหายใจไม่ได้นี่ต้องไปฉีดยา ไปทันก็ดีไป ถ้าไปไม่ทันก็คือคงจะทราบนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเองนะคะ การที่เราจะดูแลสุขภาพของเราเนี่ยก็คงจะต้องดูแลสัญญาณที่อยู่ข้างในร่างกายของเราว่าเขาบอกเราว่าอะไร และเราก็ทำไปตามนั้น เบื้องต้นค่ะ การกินอาหารสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ ก็คือหนึ่งคือกินอาหารให้ตรงเวลา เพราะการกินอาหารตรงเวลาเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้น้ำย่อยเนี่ยค่ะ เขาหลั่งมาเป็นเวลา เพราะการที่เรามีปัญหากรดไหลย้อนเนื่องมาจากว่าน้ำย่อยเนี่ยเขาไม่มีประสิทธิภาพ หรือเสื่อมประสิทธิภาพ หรือน้ำย่อยเจือจางเกินไป อันเนื่องมาจากพฤติกรรมเช่น เราดื่มน้ำขณะที่ทานอาหารหรือในเวลาที่ไล่เลี่ยกันเนี่ยค่ะ มันจะทำให้น้ำย่อยเนี่ยเจือจาง พอเจือจางก็ย่อยไม่ได้ อีกในกรณีหนึ่งก็คือคนที่กินยาลดกรดนะคะ ซึ่งคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยนะคะ กรดมันก็หลั่งมาไม่เป็นเวลา และบางครั้งกรดก็น้อยอยู่แล้ว พอไปกินยาลดกรด มันก็เลยไม่เหลืออะไรที่จะมาย่อยอาหาร เมื่อกินอาหารเข้าไปจึงท้องอืดแน่น การที่จะมีปัญหาในเรื่องของการกินนะคะ จากปัญหาเรื่องของระบบการย่อยเนี่ยค่ะ บางครั้งนะคะ มันไม่ได้แปลว่ากินปุ๊บแล้วมันจะเป็นปั๊บมีอาการปั๊บเลยไม่ใช่ บางทีต้องหันไปมองว่าไอ้สามมื้อที่ผ่านมาของเมื่อวานนี้ของคุณเนี่ย คุณกินอะไรบ้าง ทำไมอาการของคุณวันนี้มันจึงเป็นเช่นนี้ บางคนบอกเลยนะคะว่าเมื่อวานก็ดีๆ พอวันนี้ทำไมอาการมันเหมือนกับว่ามันเป็นมากขึ้น ทั้งๆที่ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน ดิฉันบอกเลยนะคะว่าเท่าที่ได้สัมผัสกับผู้ที่มีปัญหากรดไหลย้อนมา สามสี่ร้อย คนเนี่ยนะคะ แล้วก็ได้ติดตามได้พูดคุยกันมาเสมอๆเนี่ยนะคะ จะพบเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากอาหารแสลงค่ะ บางคนไม่รู้ตัวเลยนะคะว่ากำลังกินอาหารแสลงไป หรือได้กินอาหารแสลงไป แต่พอได้มีโอกาสได้พูดคุยไล่เรียงกันจะทราบเลยนะคะว่ากินอาหารแสลงเช่น ถามว่ากินอาหารอะไรบ้าง ก็จะบอกว่ากินแต่ข้าวต้ม กินแต่ต้มผักไม่ได้กินอะไรเลยข้างในดื่มอะไรคะ ไม่ได้ดื่มค่ะ ดื่มน้ำอย่างเดียว คุยมาคุยไปบอกว่าเนี่ยมันเหนื่อยไม่ค่อยมีแรงก็เลยดื่มนมไปกล่องนึง ถามดื่มนมอะไรคะ ก็นมวัว จริงๆแล้วนมวัวนะคะ บอกเลยว่ามันเป็นอาหารแสลงสำหรับคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อน ไม่ว่าจะเป็นนมจากสัตว์หรือไม่ว่าจะเป็นนมจากถั่ว เพราะถ้าเป็นนมจากถั่วเนี่ยค่ะ ถั่วมันจะทำให้เกิดแก๊ส มันก็จะทำให้มีลมในช่องท้อง นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ยังจะกินกาแฟนะคะ บอกเลยว่า โอ๊ย กาแฟเนี่ยเลิกไม่ได้ เพราะว่ากินมานานไม่เห็นเป็นอะไรเลย อยากจะบอกนะคะว่าคำว่าไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเนี่ยนะคะ บางทีเราจะเจอปัญหาว่า ก็เพราะไอ้คุณกินมาแบบนั้นไง วันนี้มันถึงคุณถึงได้มีปัญหาแบบนี้ บางครั้งค่ะ คุณอาจไม่ทราบว่านั่นคืออาหารแสลง แต่อย่างน้อยที่สุดนะคะ การที่ได้เรียนรู้หานะคะ หาข้อมูลนะคะ ว่าเอ๊ะ คนที่เป็นกรดไหลย้อนควรจะงดกินอะไรบ้าง เป็นเรื่องดีค่ะ เพราะอย่างน้อยก็จะช่วยให้สุขภาพของคุณเนี่ยดีขึ้น นอกจากการกินอาหารตรงเวลาแล้วนะคะ ต้องเคี้ยวให้ละเอียด เพราะการเคี้ยวให้ละเอียดเนี่ยค่ะ จะเป็นการลดภาระของกระเพาะอาหารที่จะต้องมาย่อยอาหารของคุณ เขาจะได้มีเวลาในการที่จะได้ไปฟื้นฟูร่างกายได้ สำหรับกรณีที่มีกรดไหลย้อนกำเริบอยู่นะคะ ระยะ สอง สาม สี่ อะไรเนี่ยนะคะ กำเริบมากๆเนี่ย แนะนำให้แบ่งอาหารเป็นมื้อย่อยๆ เพราะถ้าคุณยังทานเป็นอาหารมื้อหลักๆ เช้ากลางวันเย็นแบบนี้ แล้วก็ทานในปริมาณเท่าเดิมที่คุณเคยทาน ในขณะที่ปัจจุบันนี้เนี่ยค่ะ น้ำย่อยของคุณเนี่ยมันเจือจางหรือมันลดลงเนี่ย ก็ทำให้เขาไม่สามารถไปย่อยอาหารที่มีอยู่ได้หมด เมื่อมันไม่หมด มันจึงเหลือเป็นของเสีย บูด เน่า แล้วก็เกิดปัญหาคือลมเกิดขึ้นมาอีกแหละ ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้เองนะคะ สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนค่ะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะดื่มน้ำผักผลไม้ปั่น เพราะว่ามันดีกับสุขภาพ ถามว่าดีไหม ดีค่ะ แต่ณปัจจุบันนี้ที่คุณมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนเนี่ยค่ะ ดิฉันแนะนำว่าให้หยุดก่อนนะคะ หยุดน้ำผักผลไม้ปั่นก่อน เพราะว่ามันจะมีฤทธิ์เย็น ส่วนใหญ่จะเป็นฤทธิ์เย็น เมื่อเป็นฤทธิ์เย็นเนี่ยค่ะ กระเพาะซึ่งมีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อนอยู่เนี่ย เขาจะไม่ชอบอาหารฤทธิ์เย็น ดังนั้นค่ะ ก็คงจะต้องงดไว้ก่อน เพราะไม่เช่นนั้นมันจะทำให้ท้องอืด ผักดิบไม่ควรทานนะคะ จะต้องเป็นผักที่ผ่านความร้อนเท่านั้นถึงจะดี การดื่มน้ำนะคะ ก็จะต้องดื่มน้ำให้ห่างจากมื้ออาหารที่ทาน เพื่อที่จะให้น้ำย่อยเนี่ยเขาสามารถที่จะย่อยอาหารได้ อาจจะห่างกันประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยค่ะ น้ำย่อยมันจะเจือจาง เพราะเหมือนกับว่าน้ำย่อยที่มันมีน้อยอยู่แล้ว เราดื่มน้ำลงไปอีก มันก็ยิ่งทำให้น้ำย่อยเนี่ยยิ่งเจือจาง ประสิทธิภาพในการย่อยอาหารมันก็ลดลง นี่คือปัญหานะคะสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนที่จำเป็นจะต้องรู้ค่ะ งานนี้บอกไม่รู้ไม่ได้แล้ว